สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เราจะมาดู Air Filter กรองฝุ่นนะครับ สามแบบ อันนี้คือแบบที่แบบว่า ใช้งานมาแล้ว แล้วก็กรองฝุ่น แล้วก็เริ่มเสื่อมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีฝุ่นเกาะอยู่ เป็นฝุ่นที่แบบว่าไมครอนเล็กๆนะครับ ก็ไม่สามารถที่ผ่านมา มาได้นะครับ ก็ Air Filter ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่เบิกจากศูนย์นะครับ ที่เป็นแท้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์ที่ที่แปลงนะครับ ตัวกรองมันก็จะ ต่างกันนะครับ ต่างกันที่ ความละเอียด ในเนื้อของตัวกรองฝุ่นนะครับ สังเกตจากแสงได้เลยครับ ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้ครับ ดีกว่าที่ไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าฝุ่นเล็กๆเนี่ย ถ้าเกิดมัน ผ่านไปได้นะครับ มันก็จะเข้าไปทำลายตัว Air Filter เอ้ย ตัว แอล ซี ดี Panel นะครับ ทำให้สีเพี้ยนได้ง่าย มันจะไปไหม้อยู่ใน Panel นะครับ เพราะว่า ตัว แอล ซี ดี Panel เนี่ย ค่อนข้างจะมีความร้อนเนื่องจากแสงผ่านนะครับ อันนี้ฮะ ก็แนะนำให้มีไว้นะครับ แต่อันนี้แปลงมาก็ ถือว่า ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็พอใช้ได้
เมื่อเป็นสายทัดอะ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Air Filter